โฉมหน้านางเอกที่ป้องณวัฒน์แอบชอบมานาน คร่ำหวอดอยู่ในวงการบันเทิงมาหลายปี จนกระทั่งได้รับฉายาว่าเป็นสามีแห่งชาติมาแล้ว สำหรับป้องณวัฒน์ กุลรัตนรักษ์ พระเอกหนุ่มมาดเข้มที่ก่อนหน้านี้เพิ่งเปิดบ้านหรูราคา ยี่สิบสอง ล้านให้ชมเป็นครั้งแรก พร้อมกับเผยว่าตอนนี้อยากมีทายาทภรรยาแล้ว แต่ทว่าตอนนี้สถานะหัวใจของป้องณวัฒน์ก็ยังไม่ได้ออกมาเปิดเผยแน่ชัด ว่ามีใครในใจหรือยัง เพราะที่ผ่านมาเจ้าตัวก็ถูกโฟกัสสถานะหัวใจ เรื่องราวเกี่ยวกับความรักอยู่ตลอด และหากนึกถึงบทที่ได้รับเป็นผู้ชายเจ้าสำราญอยู่หลายเรื่อง โดยก่อนหน้านี้ ป้องณวัฒน์ก็ได้มีโอกาสให้สัมภาษณ์ พร้อมเผยว่าปกติตนจะไม่ได้เข้าไปจีบใครแบบมั่วๆ อย่างน้อยต้องผ่านคนรู้จักก่อน และหากเป็นแฟนกันแล้ว เจ้าตัวนั้นไม่ใช่คนโรแมนติกต้องมาพูดค้าขาอะไร แต่ถ้าผู้หญิงเขางอนก็งอได้อยู่แล้ว เพราะถ้าเรารักเขามากๆเราก็ทำได้ รับเคยมีนอกลู่นอกทางบ้างเหมือนกัน แต่พอโตก็เริ่มนิ่งขึ้นและเคยอกหักแบบหนักเหมือนกันสมัยเป็นนายแบบตอนวัยรุ่นเพราะไปคุยกับนั้นก็ถูกจับได้ อะไรก็มีและเมื่อถูกถามว่ามีนางเอกในดวงใจไหมที่ชื่นชอบมากๆ โดยป้องณวัฒน์ก็พูดแบบเขินอายเพราะไม่เคยบอกใครเลย โดยนางเอกดังในดวงใจคนนี้ที่ปลื้มมาก ซึ่งเคยเล่นละครมาด้วยกันหนึ่งเรื่องนั่นคือนางเอกอย่างพอลล่าเทเลอร์นั่นเอง เพราะตอนที่เขาขึ้นมาใหม่ๆ มีแต่คนชอบเขา เป็นคนที่สวยและน่ารักมากแต่ไม่เคยจีบ ซึ่งปัจจุบันพอลล่าก็แต่งงานกับสามีเศรษฐีชาวอังกฤษจนเป็นคุณแม่ลูกสามไปแล้ว และแว่วๆว่าอาจจะมีเพิ่มเป็นสี่คน นอกจากนี้ล่าสุดที่ผ่านมา หลังจากที่มีการเปิดเผยภาพบ้านหรู ยี่สิบสอง ล้านของป้องณวัฒน์ที่เจ้าตัวเผยว่าเตรียมห้องไว้สำหรับทายาทแล้ว และเมื่อถูกถามว่าหลังนี้จะเป็นเรือนหอเลยไหม ป้องณวัฒน์ก็ตอบแบบเขินอายว่า ก็ทำห้องเบบีเผื่อไว้อย่างที่บอก ว่าพอวางแผนเราต้องวางไว้ตั้งแต่แรกห้องเล็กห้องน้อยก็ทำไว้สองห้องเอง แต่ตอนนี้กลายเป็นห้องเกมไปแล้ว ตอนนี้ก็ยังคงตามหาแม่ของลูกอยู่หามาจนอายุเท่านี้แล้ว เอาเป็นว่าถ้ามีเดี๋ยวก็เจอเอง มีวี่แววบ้างไหม พูดเรื่องนี้ก็พูดเหมือนเดิม คือบางทีมันไม่ใช่ว่าเราไปชอบเขาหรือเขามาชอบเรา บางทีมันต้องเราชอบกัน มันก็ไม่ได้หากันง่ายๆ ที่จะมาเจอคนที่ใจตรงกัน ยังไม่เจออยากมีนะ ไม่ใช่ไม่อยากมี แต่ก็ไม่อยากจะกดดันหรือรู้สึกว่าอายุเริ่มเยอะแล้วแก่แล้ว ก็แค่แต่งๆไป เดี๋ยวไม่มีใครมาดูแลตอนแก่ ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่ เราควรจะแต่งเพราะว่าเราอยากอยู่ด้วยกัน เราชอบกัน เราชอบเขา เขาชอบเรา สบายใจมากกว่า ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ